ถ้าคุณกำลังมองหาที่พักที่แสมสารที่จะพาเด็กๆไปถ่ายรูปกับนีโม่วันนี้เราพามาเที่ยวที่พักที่มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆให้เด็กๆเล่น ห้องพักดีราคาไม่แพง แล้วก็มีโซนที่เปิดใหม่ด้วย และพิเศษนะคะ ถ้าใครพักและดำน้ำตกปลาด้วย ได้ส่วนลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แบบนี้ต้องลองแล้วค่ะ ออกไปดำน้ำตกปลาตกหมึกแป๊บเดียว
เฮ้ยกุสลาดมาแล้ว อย่าหล่นนะคะ
ได้กุสลาดตัวแรกของปีมาแล้วค่ะ
เฮ้ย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 
สนุกและคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับทริปนี้
อย่าหล่นนะ อุ้ยหินเหรอเฮ้ยหมึกว่ะหมึกจริงๆด้วย เราจะได้หมึกไปทำซาซิมิอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ตีหนเดียวได้เลยค่ะ ทุกคนแสมสารตกไม่ยากนะคะ
กดติดตามกด subscribe แล้วไปเที่ยวกันค่ะ วันนี้เรามาที่พักที่อยู่ในแสมสารค่ะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากทะเลเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆ แล้วก็มีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ มีทั้งสระผู้ใหญ่สระเด็กด้วยนะคะ เหมาะกับครอบครัวมากๆค่ะ ถึงที่นี่จะไม่ติดทะเลนะคะ เล่นน้ำสระให้ฉ่ำปอดแล้วออกไปดำน้ำก็ได้ค่ะ เรามาดูห้องกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้สำหรับสี่ท่านนะคะ ราคาแค่ สองพัน บาทสำหรับวันธรรมดาและวันหยุดสองพันห้าร้อยบาท
นะคะมีประตูบานใหญ่สามารถชมวิวด้านนอก แล้วก็ดูเด็กๆเล่นน้ำริมสระได้เลย
ห้องน้ำมีแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างมีที่ระบายอากาศนะคะ แล้วห้องก็กว้างและสะอาดมากๆเลย และมีอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่ด้านบนเป็นที่นั่งปาร์ตี้ได้ด้วย มีโซนนั่งเล่นตรงกลางนะคะ และโซนห้องนอนเอาไว้เป็นสัดส่วนนะ ห้องนี้นอนได้สี่คนราคาเท่ากับบ้านเมื่อสักครู่เลยค่ะ ห้องน้ำเพดานสูงมีที่ระบายอากาศนะคะ อย่างดีเลย แถมยังมี rain shower ด้วยนะ และเรามาต่อกันที่ห้องพักหลังใหม่นะคะ
เดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยค่ะ
อาคารสองชั้นนี้มีทั้งหมดแปดห้องค่ะด้านบนสามารถมองวิวทะเลได้ไกลๆนะคะ
แต่ว่ามาดูวิวข้างบนก่อน นี่คือวิวข้างบนนะ
และเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย
เห็นทะเลด้วย
ตอนที่เราไปนะคะ ห้องยังไม่เสร็จดี
แบบนี้
ก็เลยขอภาพมาจากที่พักค่ะ อาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ ห้องสะอาดกว้างแล้วก็ใหม่เอี่ยมจริงๆค่ะ เพิ่งเสร็จเร็วๆนี้นี่เอง แต่ถ้าใครมาสองท่านนะคะ ก็มีเรือนแถวนะคะ สำหรับสองท่านราคาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง พร้อมคูปองอาหารเช้า ห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับทุกห้องค่ะ เรือนแถวจะอยู่โซนริมถนนนะคะ สำหรับอาหารเช้านะคะ เราสามารถเลือกไม่ต้องกินข้าวต้มให้เบื่อเลยค่ะ กะเพราที่นี่อร่อยมากค่ะ
นี่ค่ะ Sea Sky Snorkeling and Resort คุณสามารถมาพักหรือว่าจะไปดำน้ำก็ได้ เดี๋ยวเราไปดำน้ำกันค่ะ
ถ้าเราพักที่นี่นะคะ และดำน้ำด้วยมีส่วนลดทั้งที่พักและดำน้ำเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ผมสามคนทีมงาน Sea Sky นะครับ กัปตันของเรานะครับ ชื่อแฟรงค์นะครับ ครับสวัสดีครับ ส่วนอีกคนนึงชื่ออิดนะครับ อ่า จะเป็นตากล้องให้กับพี่ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนผมนะครับ ชื่อมอสนะครับ เป็น staff บนเรือนะครับ
ค่ะ
ก็จะคอยดูแลความปลอดภัยตลอดทั้งทริปนี้เลยนะครับ มีอะไรบอกผมสามคนได้เลยนะครับ
เราก็ถึงเกาะจวงค่ะ น้ำทะเลใสมาก โอ้ สวยมากค่ะ ใครยังไม่เคยมานะ แนะนำให้ลองมาทัวร์ดำน้ำดู คือแบบ มันดีมาก แสมสารไม่ได้มีแค่ช่องแสมสารที่มีรีสอร์ทเยอะๆนะคะ
เที่ยวทะเลสวยๆใสๆใกล้กรุงเทพนิดเดียวก็แนะนำเป็นแสมสารเนี่ยแหละค่ะ
ไปพาเรามาตกหมึกก่อนนะคะ หมายหลักกุญแจ ลองดูค่ะ
เหนื่อยจังเลยเนาะ
มาแล้ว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 หมึกตัวแรกของวันนี้ อืม ดึงไม่ดีดเลยนะ ดึงไม่ดีด ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ มาแล้วจ้า ตกไม่ยากเลยนะคะ นี่ โอ้ <laughs> นี่เราลองมาตกปลาดูนะคะ ดูซิว่าจะหมานไหม อุ้ย หนัก หนักหนักเลย หนักหนักเลย เก๋าไม่เก๋าก็กุด อือหือ อือหือ อย่าหลุดนะเว้ย ไม่หลุดนะเว้ย โอ้ย หนักหนักคือกะลีซีว่ะ จริงอ่ะ
เอาจริงอ่ะดู
ไหนดูดิ โอ้โหกะลีซีไซส์ใหญ่
อ่ะดูเดี๋ยวดู
อุ้ย อุ้ย
อ่ะกุดมั่ง
รอดูพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตได้อะไร
เอาสีอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนกเขา
คนต้อนรับเขาอีกแล้ว
มีไซส์ค่ะ <laughs> สร้อยนกเขากลับมาแล้ว ทุกท่าน มีไซส์ย่อมหน่อยนะคะ หรืออย่าหลุด ดึงอะไร ดึงอะไร ดังหนัก ดังหนัก อย่าหลุดนะเว้ย น่าจะเป็น <laughs> สร้อยนกเขา เฮ้ย กุสลาดมาแล้ว อย่าหลุดนะคะ เฮ้ย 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 อย่าหล่นนะ เฮ้ย ตกปลากับที่นี่ เจอกุสลาดด้วยนะ สุดยอดเลย Sea Sky Snorkeling และไต่จะพาเรามาแวะพักผ่อน โอ้ น้ำใสมาก ระหว่างรอไต่ทำซาซิมิเรามาแอบตกบึกนะคะ อุ้ยหินเนาะอุ้ยหมึกว่ะ หมึกจริงๆด้วย เราจะได้หมึกไปทำซาซิมิอีกตัวหนึ่งเฮ้ยตีหนเดียวได้เลยค่ะ ทุกคน หมึกแสมสารตกไม่ยากนะคะ หมึก หมึกดึงหมึกดึงอีกแล้วหมึกโคตรเยอะเลยว่ะ ตีทุกไม้กินทุกไม้เลยหมานขนาดนี้ โอ้โหขออยู่ทั้งคืนได้ไหมเนี่ย มาแล้ว มาได้อีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมึกหมึกหมึกดึงหมึกดึงหมึกดึงหูมีเป็นฝูงโยหย่อนปุ๊บมันกินปั๊บเลยนะคะไม่ได้ติดหินนะคะติดหมึก อะไรวะ นี่ ต้องรีบปั่นมาแบตหมด ไม่รู้ว่าตัวหลังๆจะได้ถ่ายหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใกล้มืดละ เดี๋ยวไต่ทำกับข้าวเสร็จก็ อุ้ย มันไงล่ะ เอ้ยติดสองหนวด หมึกดึงหมึกดึง จะเผลอวัดแบบปลาแล้วเนี่ย หมึกกัดอีกแล้ว เฮ้ยเยอะมากตรงนี้ นี่พระอาทิตย์ลงไปแล้ว เดี๋ยวพอแค่นี้ไปถ่ายอาหารก็ได้ <laughs> สดกว่านี้ต้องไปกินในน้ำแล้วโอ้ นี่เป็นกุดสลาดขาวๆซอยนกเขา กะลีซีกุดสลาดที่เราตกได้เมื่อกี้นะคะ ดูซิว่าไต่จะทำได้นุ่มนวลหรือเปล่า
อะไร
อืม
ร้อนจะได้มาเลย
อืม มันไม่เหนียวอ่ะ
ตัวมันนั่นนะ
เออ
ให้เรากินไซส์
เฮ้ย ขุดที่นี่ไม่เหนียวอ่ะ หวานมากเลย ไม่เหนียวอุ้ยไต่เก่งอ่ะ อืม อืม
หลุดบ้างไม่หลุด
อืม
ตอน
ดีมาก อือหือ
ไป
หวานเจี๊ยบ
ทำเลยนะ
มาเรือลำนี้คุ้มมาก เนี่ยมาตกปลาแป๊บเดียว สนุกมาก นี่ใครบอกเรือดำน้ำ ตกปลาไม่ได้ ตกปลาได้ด้วย พาเด็กๆมาสนุกได้นะคะที่นี่